โอ้ยบ่สั้นปานใดดอกครับมันก็ทรงนี้ล่ะ
ว่าซุ่มนั่นน่ะซุ่มนั่นสิสั่น มันก็ซ้ำนี่แล้วล่ะเนาะ
ตัวนี้งามอยู่ครับ
มันเป็นหมูขาสั่นเนาะ
<chuckles> มันทรงนี้ครับ
แม่นบ่
แม่นครับ หมูกาบมันสิเป็นทรงนี้ล่ะ มันแขนนะครับ
นี่ตัวหนึ่งซุ่มหนึ่งนี่
ตัวนี้พ่อโรงสีบ่ครับ
แม่น
เออทรงนี้ล่ะครับคันพ่อโรงสีมันจะเป็นทรงนี้
ตัวนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าตัวนี้
งามอยู่ตั่วล่ะพ่อ
น้ำหนักเสือตัวนี้
นำไผครับ
น้ำหนักเสือที่แม่มันขึ้นที่จะมาสมนั่นล่ะ
อืม
นี่ลูกมันซุ่มหนึ่งซุ่มอยู่เทิงแปดตัวนี่ซุ่มหนึ่ง
เสื้อนี่เสื้อใดพ่อ
น้าเสืออันมันน้องสา
หนองสาด
แม่นก่อนสิเข้าวันน้องสา นี่มองอันนะแย่น้ำท่วมมันกันขึ้นมาหน้าเราอยู่ด่านนั้น
มื้อวานเขา
อันแถวเดียวกันก็แม่แป้งบ่แม่แป้ง
ว่าเขาเลารู้จักผมมาไผน้อพี่ประเสริฐเลาว่า
เออเราหูอยู่ แล้วก็ว่าเราหูอยู่ ก่อนสิฮอดแม่ไปแม่แป้งนะแล้วสิอยู่ปากทางพอดี ข้างในก็ไปแม่แป้ง
ถ้าเห็นหน้ากันสิรู้อยู่ครับแต่ว่าบอกชื่อผมบ่รู้
เออคนมันแก่ดอก
โอ้
นี่หมูตัวตา
งามครับแนวนี้เขียงมักครับ
มันก็ มันเบิ่งไปมากคือจังใหญ่แต่กี้มันสั่นๆขาสั่นๆเด้
โอ้ยตัวนั้นก็สิออกจั่งซี้ล่ะมันก็สิยาวออกไปเรื่อยเด้อ นี่ล่ะครับเขียงมักแนวนี้ล่ะ
ไม่ว่า แต่ว่าตัวนี้ ตัวแม่ที่มันม่านอยู่นั่นล่ะตัวสมแล้วล่ะตัวนี้
โอ้สมมุหมูออกทรงเดียวกันเบิดเนาะครับ
มัน แม่ส่งเดียว ตัวนี้หมูอันแม่พันธุ์ซื้อนำพระเยซู
อ๋อ
ที่แม่มันอยู่ข้างทางนี้นะมันนอนอยู่นี่มันสมแล้วล่ะ
อั่นอยู่ฝั่งขวาสุดบ่ครับ
แม่นพังขวาสุดแม่มัน นี่ล่ะอันลูกแรกเลย
ลูกแรก
ลูกแรกเลย
งามอยู่ดอกครับส่ำนี้ บ่แม่นส่ำนี้แหมงามนะครับส่ำจั่งซี้งาม เขียงมัก คือรุ่นก่อนติเนาะอั่นที่เอาไปงานศพไอ้ลูกหนุ่มเอนั่นบ่ปานใดผมว่าชุดนั้น
บ่มันหมูใหญ่ซื่อ
แม่นครับมันบ่อยากหนัก
น้ำหนักก็บ่ได้มันเป็นหมูของโค้ยจังได๋ดอก
ครับ
หมูตัวตาจังว่า
<chuckles>
เรียกว่าอันสูงก็สูง
อืม
แต่ว่าแม่มันขายแม่พันธุ์ขายมันขายหนีเบิดแล้วมันเป็นแม่สามสายเบิด
ครับ
ขายหนีเบิดแล้วล่ะสูงบ่ได้เขาโค้งจนบ่ได้ <laughs> มีแต่ความสูงซื่อๆ
งามอยู่ครับ พ่อใหญ่ ไอ้ พ่อเอียงเลาเฮ็ดเขียง เลาก็จับอยู่ครับแต่ว่าเลาสิจับ
ไปอันมารับบ่ายบ่
บ้านหลักป้ายครับ
ไปยังก่อน
พ่อเอียง
โอ้ยยัง
แม่นครับ เลาจับคือว่าขายเบิดเลาก็ค่อยมาจับนะแต่ว่าจับเงินสดนะครับ
อ๋อ อ๋อ
ราคาก็แล้วแต่จะคุยกันเพราะว่าเราบ่ได้จับเบิดเนาะ
อืม
กินหลายแฮงเนาะเพิ่นนั่น กันท้องปุ้งเลย
<laughs> ตัวนี้อันยกคอกยกแม่มานะแต่นำลาวที่นี่ก็ได้
ตัวละหลายปานใดพ่อ
ทั้งแม่ทั้งลูกมันตัวละหมื่น
โอ้ พอซื้อ
เออ
สอง สี่ หก
บ่ อัน แปด บ่ทัน 10 บ่ทันออกนมหน้าเอามา
โอ้ พอซื้ออยู่ดอกครับ
เอามา มาขุน
บ่ต้องมาลุ้นเนาะ
แม่น
เฮาเห็นเลย
เห็นเลย แล้วก็ คันสิซื้อแม่สาวมาเลี้ยงอีก มันก็เสียเวลาเนาะ
โดนแล้วครับ
มันคือตัวเห็นบ่ออกแล้วก็ได้สมอีก มันก็คืออันนี้เด้อ มาคราวเดียวก็ได้ออก จักแม่พันธุ์มันจังได๋แล้วล่ะบ่ฮู้นำลาว
<laughs>
เออ แม่เราก็ว่าลูกแรกก็ลูกแรกของเราตัว
บ่ผิดดอกครับ โอ้ ย่างจนสิบ่เป็น
กินอาหารดีดี
ว่าหมาปักเนาะ ใส่อาหารตัวใดครับ
ตัวนี้บ่
สองตัวนี่บ่
นี่ตัวนี้ ตัวที่อะว่าอันมันพี่โมดนั่นล่ะ ได้ไปหาบ่
ไปอยู่ครับ
เออ นี่ล่ะ
ผมก็ใส่ตัวนี้ล่ะ
กำลังได้กินนี่ เบิดละสอบหนึ่ง สอบสอง
เสี่ยจอน
แม่นตัวนี้ แต่ว่าซุ่มนี่ก็โทษดี แม่ต้นก็โทษดี
โอ้ ใส่สองยี่ห้อเลย
สามหมู่เด้นั่น
<laughs> สาม
3B อันนั้นตัวนั้นน่ะ 3B ตัวนั้นของอัน ของอิหยังไง สามหมู่เด้ เอาพวกเพิ่น ตัวนี้ ถ้ามันดีมันขายมันเอง มันดอกบ่ยากดอก
แม่นครับ
แม่นได้หนอ มันหวยแม่นแล้ว กันดีมันขายมันเองดอกบ่ยากว่า
แต่ว่าก็เปอร์เซ็นต์ ถ้าหมูใหญ่เฮาสิได้เพิ่มนะครับตัวนี้ แต่ว่า
ก็มันก็สิว่าคือนี่ปล่อยแนกกินน้ำ
เออครับ
ไปจับมาสิงานบาง งานอยู่ไสเนาะ เออ งานอยู่บ้านนี่ ร้านอยู่บ้าน
ครับ
ไอ้น้องไอ้แนทมันน้อยๆ มันก็ได้ 80 90 ตายว่ามันแม่นบ่ จังว่าไปน้อยๆ เนาะ
บางเทื่อมันก็แน่นนะครับ
เออ ประกันท้ายกันบ่เกิน 50 ดอกประกันว่า มันไปขึ้นตาสั่งตาย ประกันว่ายังสิโพดสิโพอยู่ ว่าหมูทางนี้บ่มีก็ไปจัดนำเพิ่นจักโต มันสามสี่โต
โอ้ งามดีเนาะ ทรงดี ตัวนี้บ่ทันได้ลงคิวบ่พ่อ หรือจั่งใด
ยัง บ่ทันได้ลง กำลังเบอร์ 3 เบิด
โอ้ ตัวนี้บ่ครับ ตัวนี้
แม่น แม่น เบอร์ 3 เบอร์ 3 เบอร์ 2
เบอร์ 2 ครับ
ยังเบอร์ 2 อยู่
<laughs>
เบอร์ 2 สิเบิดหมดนี่คือ
มันก็บ่ทันได้เต็มปานใดเนาะ
แม่น
อีกประมาณ 20 มื้อก็สิได้จับอยู่ผมว่า เดือนหนึ่งไปเนาะ แม่น พอดี
ประมาณเดือนหนึ่ง